การเดินทางเข้าหาธรรมชาติ ไปรู้จักกับธรรมชาติ จะช่วยหัวใจเราเนี่ยมีความสุขขึ้น นี่คือสิ่งที่เราได้รับจากการเดินทางทุกครั้ง
เห็นวิวด้านหลังนั้นไหมครับ สวยมากเลย วันนี้รู้สึกโชคดีแล้วก็มีความสุขที่ธรรมชาติเปิดโอกาสให้เราได้สัมผัสมันจริงๆครับ
พอเราตื่นขึ้นมาลืมตาเห็นพระอาทิตย์นะครับ ที่กระทบกับผืนน้ำแล้ว มันทำให้เรามีความสุข เราได้ยินเสียงของธรรมชาติ ได้ยินเสียงสัตว์ป่า เสียงนกร้องต่างๆ แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการตื่นเช้าในวันนี้ครับ
วิถีแห่งภูมิปัญญา เสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ยังคงมีรายล้อมอยู่รอบตัวเรา
เราอยู่เนี่ยเราสบายใจคือเราอยู่ในสวนของเราทำอะไรอาชีพของเรา เราไม่ต้องไปเป็นรับจ้างใครเขา
เราพยายามเก็บสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยเอาไว้สืบทอดให้ลูกหลานเรา
ถ้าหัวใจเรายิ้ม ไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างก็ยิ้มตาม และมีความสุขไปด้วยกัน เหมือนกับความสุขของผู้คนที่นี่ ความสุขที่ทุกคนสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ดีใจครับที่ได้มาเจอความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ ที่นี่สอนให้รู้จักคำว่าท้องถิ่น รู้จักความเป็นไทย และทำให้เรารู้จักคำว่าหลงรักประเทศไทย
ลองสังเกตดูไหมครับว่าถ้าเรามีความสุขกับอะไร เราจะอยู่กับสิ่งนั้นๆได้ดีและยาวนาน ผมก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างเลยครับ ได้เห็นป่าใหญ่ ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ ได้รับรู้ว่าชาวปกากยอเนี่ยเขารู้จักดูแลรักษาป่า มะนาวสิบลูกอะ <laughs> ลิ้นชาเลย <laughs>
ที่รับนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ก็ผมมีความสุขแล้วก็ดีใจ
ผมว่าไม่ใช่แค่คนไทยหรอกครับ ที่ชอบและประทับใจกับความสวยงามของเมืองไทย ไม่ใช่เรื่องง่ายและเรื่องยากจนเกินไป ในการทำความรู้จักกับสถานที่ใหม่ ๆ คนใหม่ ๆ แค่ลองยิ้มและลองเปิดใจ มิตรภาพก็เดินเข้ามาหาแล้วครับ
ความสุขสวยงามที่ธรรมชาติเนี่ยมอบให้เรานับว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากเลยนะครับ ก็เพราะนี่คือเมืองไทยของเรา คือบ้านของเรา ยังไงล่ะครับ